ฟังด่วๆนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่1ธันวาคมนะครับซึ่งก็ต้องบอกเล้ว่าตอนนี้ไทยยึดผาอินซีเสร็จสับ100%แต่ก็ยังมีขมินป่วนหนักที่พยายามเข้ามาประจันหน้ากับรบพิเศษของไทยเรารวมไปถึงตอนนี้ ในพื้นที่กองทัพภาคที่3ครับหรือว่าโซนจังหวัดตากนั้นก็มีการยิงเตือนแล้วถึง3นัดด้วยกันพร้อมกับอัปเดตสิ่งที่เกาหลีทำครับแบนคาเมนเนี่ยสุดคาตากันเลยทีเดียวงานนี้ฮุนเซนเด่งกับกุมขม,มับอีกแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนในตอนนี้ซึ่งก็เป็นสถานการณ์แนวชายแดนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นชายแดนในโซนกองทัพภาคที่3หรือว่าโซนภาคเหนือในจังหวัดตากของเรานั่นเองครับก็เรียกว่าทําออกมาให้ดูโดยกองกําลังนะเลส่วน ได้มีการยิงเตือนออกไปทันทีครับกับปืนคอ120ม mm, มตามกฎการใช้กําลังหลังจากที่เมียนมากับชนกลุ่มน้อยเนี่ยมีการสู้รบมีการประทะก,กันด้วยกระสุนปืนคอ60ตกมายังฝั่งไทยเราเราเคยมีการยิงเตือนไปก่อนแล้วรอบหนึ่งครับแต่ก็ไม่มีการแก้ไขออกมามันก็เลยทำให้รอบนี้มีกระสุนปืนคอตกฝั่งไทยเราเนี่ยจำนวน5นัดอยู่ในบริเวณพื้นที่ชุมชน ก็เลยทำให้กองกําลังนาเลสวนนะครับทำการยิงเตือนด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด120มิลิเมตรจำนวน4นัดด้วยกันไปยังพื้ที่ปะทะเลยเพื่อที่จะเตือนให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังการใช้วิธีกระสุนที่มาส่งผลกระทบต่อฝั่งไทยเราพร้อมกับจัดกําลังพลครับรวมถึงอาวุธยุโทโธปกรณ์เนี่ยเตรียมปฏิบัติการใช้กําลังเหมือนกัน หากว่ามีการละเมิดดุกลรมริพไตยของไทยเราตลอดแนวชายแดนซึ่งตอนนี้ทางกองกําลังเลสวนกองทัพบัณฑิษสครับก็ยังคงติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและก็ตึงกําลังตามแนวเขตชายแดนอยู่เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับเป็นแนวชายแดนไทยของเราเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีการประทะก,กับไทยเราตรงตรง เพียงแต่เราเนี่ยยังคงเฝ้าระวังนะครับและก็พร้อมตอบโต้หากว่ามีการลุกล้ำเข้ามาไม่เหมือนกับขเมรครับที่ตอนนี้ยังคงยั่วยุไทยเราอย่างต่อเน,นื่องซึ่งก็มีอัปเดตออกมาจากกรณีที่สองเองครับที่ได้ออกมาชี้แจงข้อที่จริงกับกรณีกระแสะข่าวว่าขเมรนั้นเข้ามายึดบริเวณผาอินทร์จังหวัดบุรีรัมย์ไปที่เรียบร้อยซึ่งเรื่องนี้ก็ ยืนยันการันตีออกมาแล้วครับว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดได้มีการชี้แจงออกมาครับว่าบริเวณผาอินซีเนี่ยที่เป็นบื้ที่รับผิดชอบของตชด216ลงบืีตรวจสอบข้อเท็จจริงบริเวณผาอินรีโดยตั้งอยู่ตำบลบึงจเจริญน,นะครับอำเภอบ้านกรวดห่างจาก ถนนสาย224สายหลักเนี่ยประมาณ12กิโลเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไทยเราเนี่ยเคยตั้งฐานเอาไว้ในปี2533เลยนะครับก่อนที่จะยุบออกไปแล้วจากการตรวจสอบก็ไม่พบหลักฐานบ่งชี้ว่าขเมนนั้นเข้ามายึดกําลังหรือว่าตั้งฐานในจุดนี้ตามที่กล่าวอ้างมาแต่อย่างใดเลยซึ่งก็ไม่พบร่องรอยการเคลื่อนกาลังหรือว่ากิจกรรมเชิญยุทธวิธีอื่นๆของฝ่ายกัมพูชาในบรินีดังกล่าวโดยบริเวณนั้นเนี่ยยังเป็นป่ารกทึบอยู่นะครับและก็มีเพียงร่องรอยถนนเก่าที่ไม่ได้ใช้งาน เป็นการอัปเดตออกมาล่าสุดนะครับหลังจากมีกระแสข่าวออกมานะว่าเฮ้ยขม,มนมายึดแอินซี์หรือเปล่าเข้ามาบุกมาล้ําดินแดนไทยของเราหรือเปล่าซึ่งตอนนี้เราก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ไม่จริงแล้วบริเวณตรงนั้นเนี่ยเหมือนมันไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์มากเท่าไหร่เพราะเราเองก็ได้มีการยุบฐานออกไปนะครับในปี2 5 3 3หลังจากที่เคยประจำกันอยู่ในบริเวณมื่นั้นด้วยยังไม่ได้จบแค่นี้กับเรื่องราวบริเวณแนวชายแดนกับขมิญเองนะครับก็คือว,วันพันกว่าเรื่อง,งจริงๆนะ คือล่าสุดครับปรากฏคลิปออกมาว่าทานคารินนั้นเข้ามาตัดไม้ในบริพีพพาทกันอยู่ ซึ่งในคลิปก็มีการระบุว่าได้พูดคุยกับฝั่งไทยเรานะครับก็เป็นฐานไทยนี่แหละใส่ชุดดําแล้วก็มีทหารหมวกแดงก็หมายถึงรบพิเศษกับฐานพรานไทยเราเองนะครับเข้ามาห้ามไม่ให้ขเมรนนั้นตัดไม้ในบริเวณดังกล่าวไปซึ่งท่าทีขเมีนก็มีการพูดคุยตอบโต้แบบเดือดเลยนะแล้วก็อ้างว่าการตัดไม้บริเวณนี้เนี่ยตัดในดินแดนของตัวเองก็เลยมีการด่ามีมการท้าทายทหารไทยเราในบริเวณพื้นที่นะครับทั้งให้คอเอ่ยให้ของลับแก่ดานไทยเราเอ่ยซึ่งฝั่งไทยเราเนี่ยก็ได ลับไปเช่นเดียวกันซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเป็นบริเวณแถวแนวรบตาควายนะครับเป็นพื้นที่ที่น่าจะตึงเครียดกระบดสมควรนะแล้วพอมีภาพแล้วก็คลิปออกมาแบบนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าขเมรนะครับดูเหมือนจะไม่ได้กลัวทหารไทยเราเลยนะนี่ถึงกับเป็นทหารพรานเป็นหนึ่งรบพิเศษแล้วอีกอย่างครับแนวหน้าของไทยเราเนี่ยต้องเจอกับขมม้นปวนดยั่วยุก,กันอยู่แบบนี้คือขมิรนรู้แหละว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ดิเดนของพวกเขาแล้วก็เป็นบริบีาพาทแต่ไม่สนใจนะครับพยายามที่จะล้ําพยายามที่จะเอาไวง,ง่ายคือขยับเข้ามาเป็นระยะนะครับแล้วก็บุกประชิดอย่างต่อเนื่องเหมือนกันแล้วเมื่อ2วันก่อนนะครับก็ยังมีคลิปเพิ่มเติมนะในบริเวณช่องอันมาครับที่ไทยของเราเนี่ยถึงกับท้าขามิเลยให้เดินนําหน้าสักทีหนึ่งหากว่าไม่มีทุนระเบิด ใหม่อยู่จริงแต่ขเมนก็ไม่ได้มีการเดินนะครับคือมาบอกไทยเราเลยว,ว่าเฮ้ยเดินตรงนี้ได้นะไม่มีทุนระเบิดซึ่งหนานไทยเราก็บอกว่างั้นเดินงั้นเดินดูก่อนสิไม่มีทุนระเบิดแต่ขเมนก็ไม่ยอมเดินแล้วที่ลือกันมาจากฝั่งของขเมนเองนะครับคำสั่งล่าสุดของ ผู้นำนะคือบอกว่าถ้าเกิดไทยเราเนี่ยลุกล้ำข้ามรั้วไปฝั่งเขมรก็สามารถลั่นไกได้เลยนี่คือคำสั่งล่าสุดของเขมรที่มีการเลืกอนออกมานะครับทั้งจากอินฟูเขมรเองจากทหารเขมรเองที่มีการโพสต์ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีเสียงคล้ายกับเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดครับบริเวณพื้นที่ภูมะเขือฝั่งของเขมรน,นะใกล้กับห้วยตาเรียโดยก็คาดการณ์กันนะครับว่าไม่เมาเนี่ยก็เป็นการยั่วยุไทยเราอีกหนึ่งครั้งในพื้นที่เนี่ยจะได้ยินเสียงแบบนี้บ่อยนะครับเพราะเขมรรเหือนจะทําาากยย่วยุใ้ตก ใจบ้างให้เราแบบภาวาให้เรานอนไม่หลับเป็นสิ่งหนึ่งที่ขเขมรเขาตั้งใจทําแบบนี้เลยเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับเดี๋ยวผมขอเล่าย้อนกันหน่อยกับกรณีล่าสุดเนี่ยในพื้นีบ้านหนองจานซึ่งก็เป็นชาวจีนนะครับที่จะลักลอบข้ามมายังฝั่งไทยเราเนี่ยก็กลายเป็นว่าเหยียบทุนระเบิดของขเขมรที่เป็นทุนระเบิดเก่าได้รับการยืนยันออกมาแล้วซึ่งสารทูจีนเนี่ยก็เร่งประสานไทยเราทันทีหลังจากบาดเจ็บหนักเลยครับใกล้กับพมดน,นกัมพูชา แต่ว่าเรื่องราวนี้คำเมนก็ออกมาปฏิเสธนะครับบอกว่าเฮ้ยไม่เคยมีรายชื่อคนจีนในการเดินทางเข้ามายังคำเมนนะแล้วเหมือนจะกล่าวหาไทยเราด้วยนะครับบอกว่าไทยเราเนี่ยสร้างเฟกนิวกุ่ข่าวขึ้นมาไม่รู้ว่าเอาอะไรคิดเหมือนกันถ้าเกิดเราจะสร้างเฟกนิวเนี่ยเราจะไปสูญเสียแบบขาทําไมเพราะมันไม่คุ้มกันเลยกับการที่เราจะใส่ร้ายคำเมนแบบนี้นะครับพอใส่ร้ายไปคเมนมันก็ปฏิเสธอยู่ดีแล้วหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเรายื่นเอไปแล้วยื่นใช้ต่างๆไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่จบเหมือนเดิมคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ใความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสรตมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบพี่ว่าครบจบในที่เดียวซึ่งเหตุผลนี้แหละครับที่ทำให้อาการหนักกำเริบขึ้นมาอีกแล้วเพราะล่าสุดเกาหลีใต้เองครับจอยุบธุรกิจในกัมพูชา เนื่องจากไปต่อไม่ไหวจนหนึ่งขั้นออกมาขอร้องให้ผ่อนปรนคำสั่งห้ามคนเกาหลีเนี่ยเดินทางเข้าขเขมรคือในก่อนหน้านี้นะครับรัฐบาลเกาหลีเนี่ยก็มีการยกระดับคําเตือนการห้ามเดินทางเลยสําหรับการเยือนกัมพูชาเนี่ยถึง2รอบนะครับในเดือนตุลาคมรอบหนึ่งและก็ในเดือนพฤศจิกาย,ยนเนี่ยรอบหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือการตอบสนองทั่วทั้งรัฐบาลเลยนะครับต่อกรณีที่มีชาวเกาหลีใต้นั้นถูกจับมากขึ้นเรื่อยๆในกัมพูชาซึ่งตอนนี้ก็เลยระมัดเศรษ,ษฐกิจเกาหลีใต้ในกัมพูชาเนี่ย ลดหวบหายไปแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วนะครับจะยุบแล้วมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจภาพรวมของเคมีเนี่ยก็ซุดตามลงไปด้วยตอนนี้เคมีน,นึงกับขอร้องให้เกาหลีเนี่ยผ่อนปรนเถอะผ่อนปรนคำสั่งแบนการเดินทางเถอะเพราะตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจเสียหายและก็หดตัวอย่างรุนแรงได้รับผลกระทบแบบโอ้โหมากมายมหาศาลเลยครับกับเกาหลีใต้ที่เขาเด็ดขาดแบนก็คือแบนเลยนะครับไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้วพอพลเมืองของเขาโดนเนี่ยก็มีการส่งทูตส่ง หน่วยพิเศษเนี่ยเข้ามาจับร่วมกับขมรด้วยนี่นะครับคือสิ่งที่เกาหลีใต้ทำขเมรนเนี่ยกลัวแบบหัวหดในกระดองเลยฮุนเซน,เนก็ไม่ได้มีการตอบโต้แต่อย่างใดแต่กับไทยเราเนี่ยฮุนเซนตอบโต้ดีตอบโต้หนักเหลือเกินซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องเราอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับบริเวณพร้นที่แนวชายแดนนะครับยังคงมีปรปรายในการประจันหน้ากันในการประทะคารมกันขมรก็ไม่ยอมไทยเราก็ ไม่ได้กลัวเหมือนกันมันก็เลยระมัดสถานการณ์ตอนนี้นะครับยังคงเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมกับบริเวณแนวชายแดนพื้นที่กองทัพภาคที่สอง หรือว่ากับฝั่งของของมินเองยังไงคงรอติดตามอัปเดตกันแบบนี้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบายๆย้ํากันอีกครั้งหนึ่งครับ NFTaming ความบันเทิงครบวงจรลองงั้นก็ลองเดินนําหน้าดูจะพาเดิน ากาเดินไม่หล่ะกาเดินน้ำหน้าไม่หล่ะถ้ามั่นใจไม่ใส่ไม่ดตาเมือดาข็งมันจ้องยขี้รู้ใช่เอาตาขังเลยเดินโกนตีบอกเป็นางมนได้เยากับมอยังตายาอยู่มือขนี่ก็เคยเดินเส้นนี้เคยเดินอยู่แล้วก็เลกจานี่ก็ลเคยเดินเราเรงอะไรลยอะไรี้ไม่ยขี้รู้ใช่แต่เปนถเราู้ต่นอก็เดินตลอดเดินด้วยกันเราต้องต้องเปียนยังกันใหม่ย អត់តាន់បាញ់ញីមកเนาะបាញ់ញីគេគេឲ្យយើងនៅកន្លែងណាកន្លែងនោះបងយកលើកងឡើងហ៎មិនឃើញដើរអមយកទីប្រធាននៅកណ្ដាលមុខនោះអញ្ចឹងមិននៅកន្លែងណាកន្លែងនោះទៅទៅមិនបានចូលទៅខាងខាងនោះហើយក៏បាននៅធ្វើឲ្យឈូកกันហើយແប្រព្រោះថាជែរួមกัน